นานะ นานะ ไม่ได้จ้ะไม่ได้ ทำไมล่ะจ๊ะทำไมล่ะจ๊ะ มันมีอะไรมันมีอะไรลูกมันมีอะไร หืมมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง อ่ะมันน่าตื่นเต้นปะป๊าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ใหม่ ปะป๊าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ใหม่ใช่ไหมลูก อ๋อปะป๊าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ใหม่โอ้ใช่เหรอปะป๊าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ใหม่เหรอลูก มันน่าตื่นเต้นจังเลยใช่ไหม หืม โอ้มันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมลูก